สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาดูเจ้า Part Effect นะครับจากเลโก้จีนนะ ออกมาสองสีด้วยกันชุดนี้นี่เรียกว่าฮือฮากันมากเลยนะครับ เพราะว่ามันว้าวแล้วก็มันสวยมากๆ เดี๋ยวมาดูว่ามันสวยจริงหรือเปล่า ยังไม่ได้แกะดูเลย มีสองสีนะ สีส้มกับสีน้ำเงิน ตอนแรกเนี่ยออกมาราคาหลายร้อยเลยนะครับ ตอนนั้นก็แบบ อืม ราคามันโหดไปนะ เสร็จปุ๊บบน Shopee เนี่ย หลายๆร้านเอามาเซลล์ลดราคาเหลือชุดละ เจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะ คุ้มอยู่ได้หลายชิ้นนะครับ แล้วก็เห็นรีวิวคร่าวๆ แล้วคนถ่ายรูปลงก็สวยดีก็เลยจัดมาทั้งสองสีเลย เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าชุดหนึ่งมีชิ้นส่วนอะไรบ้าง มีมากี่ชิ้นแล้วเล่นยังไงนะครับ กับ Part Effect สองชุดนี้ Let's go ค่อยๆแกะดูกันทีละอันเลยนะ ชิ้นใหญ่สุดก็จะเป็นไอ้วงไฟเนี่ยแหละนะ วงไฟแบบนี้นะครับหนึ่งชิ้น อืม สวยเลยนะครับ ข้างล่างก็มีปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จุดนะ เราก็สามารถไปวางเสียบกับเลโก้ plate หรืออะไรแบบนี้เล่นได้ ไม่ต้องเสียบมันก็ตั้งได้เลยแหละ เอาจริงๆแล้วนะ เดี๋ยววางให้ดูก่อน หนึ่งชิ้น ชิ้นต่อมาเป็นเหมือนขา นี่เลยลอยได้ไฟเอฟเฟกต์พุ่งๆนะครับ แบบนี้ ชิ้นที่สอง ต่อมาชิ้นที่สามเป็นเหมือนดาบเลยนะครับ ดาบไฟ มัวมาชิ้นเดียวนะอันนี้ สวยอยู่สวยอยู่ ชิ้นที่สี่ต่อมาจะเริ่มเป็นคู่คู่แล้ว นี่เลย เป็นเหมือนไฟคู่นะครับ ให้ minifigure ถือได้แบบนี้ ก็สวยดีอ่าต่อไปแบบที่ห้าเป็นวงแหวน เหมือนวงแหวนเวทมนต์ด็อกเตอร์สเตรนจ์เราเนี่ยแหละ ปกติมันจะเป็นเหมือนว่าเอามาจับกับมือได้ อันนี้มันเป็นรูเฉยๆ น่าจะใส่เข้าไปตรงแขนนะ เดี๋ยวต้องลองดู ต่อมาครับแบบที่หกเป็นไฟแหลมๆ เออ เหมือนปล่อยพลังปล่อยหนามนะ ใช้ minifig เสียบเข้าไปที่มือถือได้แบบนี้นะครับ แบบที่หกมาหนึ่งคู่ แบบที่เจ็ดครับ อันนี้ก็เป็นไฟเหมือนกัน พลังนะใส่ที่มือนะครับออกมา อันนี้เคยมีคนทำแล้ว อุ้ย แต่อันนี้มันไม่ใช่ไฟธรรมดาหน้าเป็นเหมือนสิงโต เออ หน้าเป็นเหมือนสัตว์ โอ้ เป็นพลังแบบหมัดสิงโต อะไรประมาณนี้ เออ สวยเพิ่งเห็นเลย นึกว่าเป็นไฟธรรมดา อ่ะ อีกหนึ่งคู่ครับ แบบที่แปดครับ อันนี้เป็นเหมือนข้อเท้าเหรอ อ่า ใส่นะ บล็อกเข้าไปตรงขา minifigure เป็นไฟนะ เป็นเหมือนมีพลังที่ขามาเป็นคู่เหมือนกันครับ อันนี้ และสุดท้ายครับแบบที่เก้าครับ อันนี้เป็นเหมือนปลอกแขนนะ น่าจะใช่เล็กๆแบบนี้นะครับ นะ เป็นไฟ อ่ะ ให้เห็นกัน แบบนี้มาอีกหนึ่งคู่นะครับ สรุปทั้งหมด เก้า แบบ มาดูสีน้ำเงินบ้างครับ เหมือนกัน มีตัวฐานตัวนี้นะ ใสมาสวยมากนะครับ part ใสเนี่ยชอบมากนะ อ่ะ หนึ่งชิ้น ชิ้นที่สอง แบบที่สองก็เป็นนี่เลย วงเป็นน้ำนะ เออ อันนึงสีส้มเขาน่าจะหมายถึงไฟสีน้ำเงินเป็นน้ำถึงมีแค่สองสี อ่า ชิ้นที่สาม ดาบ นี่สีน้ำเงิน นะ ปราณวารี อ่า จริงๆเนี่ย part พวกนี้เนี่ยเล่นกับ Marvel ดี ซี ก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอารมณ์ดูเหมือนมันน่าจะเหมาะกับไปเล่น minifigure อนิเมะ ใครมี minifigure ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเล่นกับทันจิโร่ปราณวารีสีน้ำเงิน เคียวจูโร่ปราณเนี่ยไฟสีส้มได้เลย อันนี้วงแหวนอีกหนึ่งคู่สีน้ำเงิน สรุปแล้วก็คือทั้งหมดมี เก้า แบบ สิบห้า ชิ้นนะครับ ต่อ หนึ่ง ชุด เจ็ดสิบแปด บาท คุ้มเลย เดี๋ยวคราวนี้ลองเอา minifigure มาใส่เล่นดู แต่ผมไม่มีอนิเมะ เดี๋ยวจัดเป็น Doctor Strange มาใส่ละกันนะ สอง part นี้ มา ลองแบบง่ายๆก่อน ตัวฐานขา โป๊ะ นี่เลย มันก็จะพุ่งๆ แบบนี้ สวยเลย เท่เลยนะ จัดวางพุ่งได้ ฟู่เหมาะกับแม่ไอรอนแมนเหรอ น่าจะเหมาะกว่านะ เอฟเฟกต์อันนี้ อืม ต่อมาครับ ดาบก็ไม่มีอะไร ถือง่ายๆ ปกติกับดาบไฟเอฟเฟกต์ อ่า นี่เลย แล้วก็อีกสองอันที่เป็นเหมือนไฟ ถือแบบนี้เหรอ ตั้งใจให้มาเล่นแบบนี้เหรอ ยังไง ปล่อยพลังนี้ อ่า โอ้ อารมณ์พ่นไฟเหมือน Iron Man Mark หนึ่ง น่าจะเล่นใส่อันนี้ได้ น่าจะเท่อยู่นะครับ แล้วก็นี่ ไฟหนาม แบบนี้ อืม ตุ่ม อ่ะ เท่ดีนะ โอเค ต่อมาครับกับหมัดสิงโต นี่เลย อ่ะ โอ้ อ่า โอ้ อ่ะเท่ชอบชอบคู่นี้ชอบหมัดสิงโตนี่เท่ดีอืม ต่อมาครับกับปลอกขานี่ต้องใส่เข้าด้านข้างแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ปลอกขามีไฟเออ อ่ะ ด้านหลัง ประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเหมือนเราต้องถอดมือมันออกมาแล้วก็สวมตัว Part Effect เข้าไป แล้วก็เสียบเข้าไปมันก็จะแอบไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ แอบแปลกๆอืมมันหลวมๆอ่ะมันไม่เป๊ะอันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอยากจะให้เราใส่ยังไง เออมันก็ติดคงติดแขน อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับอันนี้ เดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยๆเออ และก็อีกหนึ่งคู่ ที่น่าสนใจก็คือเจ้าตัว วงแหวนอันนี้แหละอ่า น่าจะนี่แหละนะครับ ให้เอามาใส่อย่างนี้มันมีรูพอดีเลยตรงนี้ นี่ไง อ่ะ เท่เลยอันนี้ชอบเออเพราะว่าเวลาถือแล้วมันก็แอบแปลกๆแต่พอมันมาอยู่ในข้อมืออย่างนี้ก็หล่อเลยอ่ะอย่างนี้ อ่ะอย่างเงี้ยหล่อเออ นะแล้วเราก็ยังจะเอาไป ถือดาบถือไฟอะไรได้อีกใส่ให้มันเต็มๆไป อืม แบบนี้ จัดเต็ม <laughs> ส่วน part ไฟก็นะตั้งไว้ข้างหลังเฉยๆให้มันมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้ก็หล่อแล้วนะครับผมอ่ะแต่อย่างที่บอกมันน่าจะเหมาะกับพวกอนิเมะมากกว่า นี่ครับเรียบร้อย จัดวองกับด็อกเตอร์สเตรนจ์หน่อยคู่หูอ่ะปล่อยพลัง Sorcerer Supreme เวทมนต์กันแบบเต็มที่ก็เท่ดีนะครับเอามาเล่นกันได้สนุกสนุกแบบนี้เลยใครสนใจก็ลองหาดูครับ Shopee ตอนนี้ก็น่าจะเซลล์ตลอดแล้วนะราคาดีมากๆครับ